ทำเป็นอยู่ท่าเดียวเหรอ
<laughs> อ่ะเปลี่ยนอีกท่าอะไร
สอนไปเมื่อวานเนี่ย
อันนั้นมันท่าบิดขี้เกียจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะสะบัดมือ
ท่า
หมุนข้อเท้าโอ้แม่ดังก๊อบก๊อบก๊อบเลย บัดแรงนี้ที่ไปสะบัด
มาที่นี่ เปิดท้องมาลูก
กินน้ำหมดเมื่อกี้เลย ตรงเนี้ย ข้างล่างอะพ่อ
เนี่ยหมดหมด
<laughs> ไปนวดขาด้วยรับป้อนนวดขากัน นวดขาก่อน
นวดขานวดขา
นวดขา
ขึ้นขา
ตื่นนอนยังเนี่ย
ไม่ค่อยเจ็บ
นี่ก็ตื่นดี
ได้ล้างหน้าไหมเนี่ย
ใครจะนวดข้างหน้าแล้วนวดข้างหลังตรงต้นขาลูก นั่นแหละ กล้ามเนื้อมันอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวขึ้นขา
ชูนิ้วเลย
เขาไม่ชูกันแล้วสองนิ้วเขาชู
ไม่ใช่เขาต้องชูอะไรนะเจ๊ ค้อนกับกรรไกร กัน
ค้อน
ค้อนกับกระดาษ
ค้อน
โอ้ยเดี๋ยวสิวอร์มร่างกายเสร็จแล้วเหรอ